มานก่อน มันมานี่ มันอยู่ในกระเป๋ามันไอ้เบี้ย ห้อยต้นห้อยไปเลยเนาะ งัดง่าย เฮ็ดใหม่น้องหมันเนอะ เริ่มงามขึ้นแล้วเนอะ ถึงว่าแล้วมันฮัก ตั้งหลังเจ็ดแล้วเนาะ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กับทีมงานดอยหลวง กับไอ้เบียร์ วันนี้มาใส่เบ็ดนะครับเด้อ นะครับ ฟังใกล้กันเตื้อ เบ็ดนี่แกะกล่องเลยนะครับ ไปเอามาจากเชียงรุ่งนะครับ สั่งไอ้เวทไว้นะครับ ตอนนี้มามัดคนเดียว จะมีขอหม้อตอมกับขอ 15 นะครับ มารุไซโก หม้อตอมในกาดาวนะครับ เบอร์ 13 ตัวนี้จะเหยื่อลูกปลานะครับ มา เดี๋ยวไปใส่ วันนี้หมายที่หมายคือจอยาวนะครับ ของสำขา วันนี้เราจะมาพักกันที่ห้างเสี่ยบอยนี่นะครับ ใกล้ๆ กันเนี่ยนะครับ โอ้ นี่แห้งลำไป
ไปนี่
โอ้ ทางบน
ท่านี่
ปิ๊กมาซ้ำหมายเดิมนะครับ จอยาว เดี๋ยวจะเพี้ยวหูให้ไอ้เบียร์ก่อนครับ ปักแน่นๆ เลยเบียร์หน่อย
มันเบ็ดคนเหมาะเนาะ
มันนั่นถอนของไอ้เขาไปสองหลังนะ ขนาดปักจน
มันถอนวันนี้หรอ
ฮะ ดึงออกเลยนะ โอ้ เกลียวกดลงงง <laughs> เกลียวมันอ่อน มาแล้วมาได้ลุยไปแต่ไอ้เบียร์ ไอ้เบียร์ว่าตั้งเลาะฝั่งในนะครับ ใส่ได้นักหลายอยู่นะครับ น้อยๆ อีกก็ใส่ได้ ครับ เพี้ยวให้ไอ้เบียร์เห็นหน่อย ที่นั่นปื้นจะเป็นไม้นะครับเนาะ เดี๋ยวใส่ฝั่งเพชรด้วยนะครับ ลุงงู เพี้ยวให้ไอ้เบียร์มันก่อน อ๋อ นี่ขอบปริม แม่งจะใหญ่ขนาดนี้นะ จะมาก่อนครับ เขี่ยห่างไว้ก่อน แน่ เอาใส่ตึกนี้เลยนะครับ ห่างหนองนี่พอดี ไอ้เบียร์กำลังตวยมานะครับ เคี่ยวน้ำหน้า มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ อากาศร้อน อ้าว โถ่ ยุงทั้งนั้นนะบินเนี่ย นี่หลังเบียร์ ลูกคอกกั๋นพัดละ ไปเลย ขึ้นจ้างคอกขึ้นละ คอก คอกไม่คอกบด อ่ะ ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง <coughs> 6 กิโล โบ๊ะบะ โบ๊ะบะเหมือนกั๋น เยอะหลายๆ ก็ ฮะ
หลายอยู่
ไหน เดี๋ยวพอใจ๋ได้ปิ๊กไปเอาฮะ
ถูกใจอยู่
ใช้รอบเดียวเนาะ โอ้ มันก็บ่เปลืองเต้าใดเนาะ
สิเปียง ถ้าป๋ากิ๋นเปียงอยู่
เดี๋ยวต้องผ่อรอบแรกก่อนเนาะ ใก้บ้านเฮาเต็มให้ครับ เดี๋ยวเฮาปิ๊กไปเอาก็ได้ เอาเบียร์ออกมา พอดีมันโดนความฮ้อน <laughs> ต๋ายไปจะไหล พักห่างเสี่ยบอยเนี่ยสบายนะครับ ยังเรื่อง <laughs> สีได้ฟัง ปกติแล้วเนาะ ครับว่าปกติ ไป รอบแรกนะครับ 3 ทุ่มพอดี คือกระสอบนี่ถุงนี่ไอ้นึกว่าเผาขว้างแล้ว <laughs> ป๋าสดออก ไม่เหลือก็หอย นึกว่าเผาไปแล้ว ชุดนายพรานไปแอ่วป่ามา สักอย่าง มุด นี่ครับเหยื่อที่เขาใจ๊ ปลาหมอหรือปลาสะเด็ดน้อยนะครับ ซื้อสะสมไว้ตอนหน้าหนาว ลุยวังเขียว หาดทรายกับสายลม <laughs> หมอกกุ้มมาเนอะ หน้าหนาวนะ กันเปี้ยอยู่ไอเบียร์เฮ้ย เขาเนาะ กันสักกำ เบ็ดใหม่เนี่ยลองหมานสักตั๋วตัวนี้ เอ๊ะ ไอ้โดดตั๋วมันใส่เพ่ แค่พวกเพ่ ให้มันเจ๋ไหมมันหนัก ตามสไตล์ ขาจุ่มน้ำไปหน่อย จะได้หมาน เบ็ดนี่สุดยอด
อันนี้หยังไก่
<laughs> เกินไหวแล้วกะ เออ เอาตั๋วหมานมาก่อน มันมานี่ มันอยู่ในกระเป๋าไหนเบียร์ เห็นห้อยต้นห้อยไปเลยเนาะ ฮักไง เฮ็ดใหม่น้องหมันเนอะ มัน ดู
ว่าแป๋งลูกเหยื่อปลาข้าว ใส่ให้ลง
เตื้อนี่ เขากว้างให้เนอะ สอบแค่นี้นะ ถุงป๋าถุงหมาน อันนั้นก็ไปไหน หมูหายวิท นี่มันแป๋ง เอาละครับ นับตอนแต้มแรก ป่าแถวนี้มันกิ๋นเจ๊า มันเจ๊านะเบียร์ กิ๋นดีนะ
แก้แจ้ง
เดี๋ยวมันแต้มเจ๊าก็ไอ้สี เริ่มงามขึ้นแล้วเนอะ ตึงว่าแล้วมันฮัก ตั้งหลังเจ็ดแล้วเนาะ โอ้ เบ็ดใหม่หมานเว้ย แต้มที่สอง โอ้ นี่ของหม้อต้มเนาะ
หม้อต้ม
หม้อต้มกันเม็ด แต้ม มา เดี๋ยวก็เอาถุงเปล่าให้อ้ายไปก่อน อันตราย
อ๋อ กันเนี่ย
ฮัก ฮัก ฮักอย่างเต้ย ชอบมันปัก กิ๋นกะทิเบียร์ ป๋ามันบ่ติด รอบสองฮู้เรื่อง โอ้ มันแล้วก็เบียร์ มันดิ้นยังยังยังเนี่ย
หมดเนาะ ช่องหมด
เออ ต้องปรากฏ ผมนี่
ดีนะเนาะ ส้มบ้านเชียง
น้องส้มเสียงแล้วกะ โอ้โห สายเบ็ดเนี่ย กิ๋นแล้วลิ้วหมดอะ โอ้โห โอ้ ข้างหลังอันตรายนะ ปรากฏกิ๋นลักษณะอย่างนี้ โอ้โห ผมไม่หมดนี่ผม
ติดบ่ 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 โอ้ มีความเคลื่อนไหว
ติดแล้ว
ติดสักกำ
ได้เนาะ กินทุกหลังแต่บ่ติด เดี๋ยวเราต้องปิดบ้านไปเอาเหยื่อกันครับ อันบ่มีใจใจแล้วรอบสอง อ่ะ นี่สามตัว
นี่ เขาก็จะได้กิน อย่างน้อยก็ได้กินนะ
ตัวแดง อุ๊ย สามเกาะ <laughs> ปรากฏ <laughs> อุ้ย อุ้ย ตั้งขา เอ้า ไปยัง ยังมีรอบสองอยู่ โอ้ เอกใจเบ็ด รอบสุดท้ายเก็บเบ็ดเรียบร้อยนะครับ แต่เขาคงบ่เก็บเตื้อเพราะว่าสภาพฝนฟ้าอากาศบ่อำนวยแล้วคืนนี้นะครับ <laughs> เอกก็จนหมู่แม่สายวิจัยโดยบอกเบ็ด ว่าไปจัง โอ้ เอกก็ได้นี่
อยู่เนี่ย กำลังหายตัวนี้สองตัวนี่ตายกะ มันลื่นนี่ ไอ้กระแตกลื่นดู
ปาดนี่ สายเบ็ดไอ้เต็มถุงมัน
มันเดี๋ยวมันไปปาดแล้วเวลาเขาไปมันกินเขาที่เขาหัว
ว่าไปเลย ปาดเจ้ายาวก็ปอ ปาดไกลๆ ไกลๆ เลยกะ ก็จะเส้น โอ้ นี่ถึงจะมืดแต่เสียงมาแล้วนะครับ อู้อ้าอู้อ้าไป เราจะเดินทางกลับกันก่อนละ หมู่เจ้าก็มาเก็บกันนะครับ เนาะ มาละ มาละ เดี๋ยวหมู่รถเครื่องมันจะลำบาก โอ้ มันพวกขออ่อยหมดวันเนอะพวกนะ <laughs> กินเหล้าล้ำเนี่ยพวกเขาเอฟซีแม่สายมา <laughs> ช่วงนี้พายุจะเข้าหลายลูกอยู่นะครับ <laughs> โอเค เวียพวก มาฮับเจ้าเนอะ เอาหมอกมาอวด <laughs> เอฟซีพองหวาน วันเฮาหมอกเริ่มตกละ โอเคครับ 8 โมงปลาย <laughs> โอเคครับ ผมเจ้ามากันนะครับ โอ้ ฟ้าแดงบะลึงกันนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาตอนเจ๊าแล้วนะครับ เนอะ หลังจากตะคืนฝนก็ตกนิดหน่อย นึกว่าจะตกหนักนะครับ มันจะเก็บเบ็ดกันแล้วครับ ข้างหลังก็ยังมีลูกปลาอยู่ ใส่ข้องมันเถอะ มันสมานแผลหายอยู่ ขังไว้หลายวัน ตีอยู่เนาะ อ๋อ หลังนี้เอาละเฮ้ย ขึ้นอยู่ว่ากันเปี้ย จะเอามาสายไปหวันบุญนะ
เป็นปลามีหยังมากินที่
เนาะ ใส่ มันกัน มันกันมันน่ะ
ว่า
หนุ่มเนี่ยกะ ตีเบ็ด <laughs> หวันกัน หวันกัน ห้องมัน ห้องมันใหญ่ มันเหมือนแม่น้ำใหญ่ กด เออ เฮ้ย เฮ้ย ตุนบุญ <laughs> ใช่ จะหมดละปลาตะมุนี่ <laughs> ฮะ
หมดแล้ว
เนาะ ต้นยางต้นใหญ่ หลา ปลาไอ้ตัวนี้ที่ไหลรถเขาแล้วนะ หายไปไหนตัวมันนะ มีน้ำไม่กู
สงสัยจะโดนเก็บ
เบ็ดใหม่เขาเนี่ย เบ็ดนิเวศ เขานี่ยังมาทำงานแต่เนอะ
ได้ไปปลุกเด็กใหม่
สามารถเบ็ดวันศีลซ้ำนะ รู้สึกจะหลายเตื้อแล้ว หมู่เฮาบ่ค่อยมาในช่วงนี้ ไอ้ตั้งหนองเพกก็ได้เนาะ เหยื่อก็หมดอยู่นะครับ เปิ้นเห็นกำจะใส่กัน นี่เป็นวันจันทร์นะครับ ไอ้เอกจะปาไปใส่กลางตุ่งเปิ้น เปิ้นว่าอัน อย่างก็ ปลาดินนัก แต้มแต้ม ไอ้เอกว่านะ
บ้านเพื่อนอะเฮ้ย เจ้าหันยางแงะแงะบ้านมันนี่ บ้านไหน บ้านไอ้ครับ อะไรอะ
เอ้า หลังสุดท้ายละ กี่ตั๋ววะเบียร์รอบนี้ เจ้านี่
ออกแล้ว ออก ออก ออกอะ
ฮะ
ออก ออกไง ไป
ฮะ
เบียร์ว่า 10 ป๋ายวะ
ตึ้มผาด
เออ ป๋าเสด็จ เหยื่อป๋า สักตั๋วเจ้านี่
ดู คืนได้ก่อ
สามตั๋ว ครบอยู่กับเบ็ดใส่อี้
เอาเบ็ดมาจุ่มน้ำได้
โอ้ แนบกับปลาเสด็จ ปลาลูก
โอ้ ว่าไปเถอะ ขังกันค่ะ ตั๋วบัดกึ่งก่อน
เออ
เออ โอเคครับ เป๋นอย่างวันนี้ขอบคุณไอ้เบียร์เนอะ นี่นะ สามาโชว์ฝีมือ ปามากิ๋น เจ้านี่ถือว่าเมาบรรยากาศนะครับ
นี่มาคนเดียวนะ
นะครับ นี่ครับ เป๋นอย่างเนาะ ได้ของอยู่ตังน้ำนะครับ ได้พ่องบ่ได้พ่องก็ปกติ ในช่วงหลังๆ นี่จะบ่ค่อยได้ นับเปอร์เซ็นต์ครบ ครบ
เตี้ยงแล้วก็
เออ อยู่ห้างมัน ห้าหลัง
อ๋อ แหละ เออ ไปเอา นี่นะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ตี้เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ให้ก๋ำลังใจ๋ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับ หวังว่าคงจะมีแก้มือแหมกำ ไอ้เอกจะปาไปครับ นาโฮ่ง
สไนเปอร์ก็ได้
นะครับ โอเคนะครับ
รายได้ก็ได้
ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ นี่ไง ควายติดโตเบ็ดไอ้ <laughs> เอาสักขามดิกับเบียร์ <laughs> กดแชร์นะครับ กดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC นะครับ
เลี้ยง
<coughs> เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมมาแก้ตั๋วแหมกำ แต่แหมหมายนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกั๋นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม